สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ดิฉันมาดามมด กับรายการภาษาภาษา วันนี้เราขอเสนอคำว่าด็อกเตอร์อาจอง ด็อกเตอร์อาจอง เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวไทย ไปดูกันเลย <laughs>
เมื่อแรก อาจอง มีชื่อว่า องอาจ เป็นนามพระราชทานจากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช เมื่อโตขึ้นจึงเปลี่ยนชื่อเป็น อาจอง ศึกษาชั้นต้นที่โรงเรียนอนุบาลละอออุทิศ โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์คอนแวนต์ โรงเรียนเซนต์คาเบรียล จนจบชั้น ป สี่ แล้วย้ายไปที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยได้หกเดือน แล้วย้ายตามบิดาไปอยู่ที่ปารีส ประเทศฝรั่งเศส ศึกษาที่ลีซี แจนสัน ดี แซลลี จนอายุ สิบสอง ปี ย้ายไปเรียนที่ประเทศอังกฤษ ที่เอนไพร์แกรมมาร์สคูล และไฮเลบูรีแอนด์อิมพีเรียลเซอร์วิสคอลเลจ อาจองศึกษาวิศวกรรมศาสตร์ที่ทรินิตี้คอลเลจ มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ ระหว่างศึกษาที่นี่ เริ่มมีความสนใจในพระพุทธศาสนาและเริ่มฝึกหัดการนั่งสมาธิ อาจองจบปริญญาตรีด้านวิศวกรรมเครื่องกลและศึกษาต่อปริญญาเอกด้านวิศวกรรมไฟฟ้า จนจบในปี พ ศ สองพันห้าร้อยเก้า โดยมีผลงานที่เกี่ยวกับคลื่นไมโครเวฟ และจึงเดินทางกลับประเทศไทยเป็นอาจารย์สอนที่ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จนถึง พ ศ สองพันห้าร้อยสิบหก จึงลาออกมาทำธุรกิจ
อาจองมีผลงานมากมายหลายอย่าง วันนี้จะมายกตัวอย่างผลงานของอาจองกันนะคะ
ดอกเตอร์อาจอง ชุมสาย มีผลงานมากมาย แต่ผลงานสำคัญของ ดอกเตอร์อาจอง ชุมสาย คือ ร่วมโครงการอวกาศไวกิ้ง ขององค์กรนาซา ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยทำการออกแบบและสร้างอุปกรณ์ควบคุมการร่อนลงของยานอวกาศไวกิ้งสองลำลงสู่พื้นดาวอังคาร ให้กับบริษัทมาร์ตินมาริเอตตา รางวัลของ ดอกเตอร์อาจอง ชุมสาย ดอกเตอร์อาจอง ชุมสาย ได้รับรางวัลทางวิทยาศาสตร์จากนายกรัฐมนตรีประเทศอังกฤษ นักวิทยาศาสตร์ดีเด่นสาขาสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้รับรางวัลนักปราชญ์ภูมิปัญญาไทยจากมหาวิทยาลัยนเรศวร เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และได้รับเข็มดุษฎีจากองค์การคุรุสภา ได้รับรางวัลผู้อุทิศเผยแพร่พระพุทธศาสนาจากมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า